รีวิว
ช็อกโกแลตมิ้นท์ค่ะกลิ่นมิ้นท์ออกมาเลยอะมึง
เวอร์เออจริงหอมเลยอะ
ไม่หอมเลย รู้สึกถึงมิ้นท์ใดๆเลย
โอ้ ความเขียวของมันมึงมันไม่อร่อยเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีในยามค่ำคืนนะคะอัดกันตอนคืนประมาณ5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืน แต่ว่าเราไม่สนใจเราไม่แคร์ world ไม่แคร์อะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะเราอยากจะรีวิว ซึ่งของวันนี้ที่โฟจะมารีวิวกับจีจี้คืออะไรคะ
ช็อกโกแลตมิ้นท์ค่ะ สิ่งที่จี้ไม่ชอบที่สุด
ก็จะเป็นหลาย ๆ แบรนด์หลาย ๆ ยี่ห้อนะคะ ที่โฟหาได้ในซิดนีย์แล้วกันนะคะ ว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับช็อกมิ้นท์เนี่ย โฟจะเป็นคนที่ชอบกินมาก ๆ เลยนะ ที่หามาได้ก็ประมาณเกือบ 10 แบรนด์ 10 ยี่ห้อนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ จากใจคนที่ชอบกินช็อกมิ้นท์แล้วก็จากใจคนที่ไม่ชอบกินช็อกมิ้นท์นะคะ อยากชิมอะไรก่อนคะจีจี้
อันนี้เลยพอคิดว่าอันเนี้ยน่าจะแบบมิ้นท์น้อยสุด
เพราะว่า
สีมันดำนี่
นอกนั้นมันเขียวหมด ดูจากแพ็กเกจมา
<laughs> ดูจาก packaging กลิ่นมิ้นท์ออกมาเลยอะมึง
อ่ะแกะเลย เวอร์
ไม่ได้เวอร์
เออจริงหอมเลยอะ
ไม่หอมเลย
ยี่ห้อนี้นะคะเด็กๆ
ชิมท
หาซื้อได้ในซิดนีย์นะ
ำไม่ชอบเลยอะ
กัดเข้าไปก็คือหอมมิ้นท์เลยอะอร่อยนะ
สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นมันก็จะแรงมากไง
สำหรับโฟนะ อร่อยดีกินมีความเย็นๆ เพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าเป็น dark choc ด้วยนะ มันก็เลยจะช็อกโกแลตจะไม่หวานโดดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อันที่หนึ่งผ่านนะทุกคน ที่ไหนต่อดี
โอริโอโอ
อันนี้ request จากชาวเน็ต ฉันไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่ มันเป็นมิ้นท์ครีมตรงกลางเห็นปะ
เออ โคตรน่ากินเลย ตอนแรกที่เห็นคือกรี๊ดมากเลยนะ
อ๋อ เชิญค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้นะ
คุณโฟรีวิวคนเดียวกัน
ไม่ก็คือจากใจคนที่ชอบกินไม่ชอบกินไง เฮ้ยหน้าตามันไม่ได้แบบที่คิดอะมันคือปกติเราจะเห็นมันเคลือบช็อกโกแลตด้วย
แล้วก็เป็นไส้มิ้นท์สีเขียว
มันหักไม่ได้เฮ้ยมันแข็งมาก
ๆได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่ะได้ละ อันนี้สิแกจะไม่ชอบกินแกก็กินอันเล็กสิเอาอันใหญ่มาให้ฉันโอ้โหความอยากกินน่ะ
จบการรีวิวเลยได้ปะ ไม่ได้ไม่ชอบมิ้นท์อ่ะ
สัมผัสมิ้นไม่ได้เลยอะ
มิ้นท์น้อยกว่าอันนี้อีกเนาะ
มีกลิ่นแบบแตะจมูกแบบปลายๆเลยอะเพราะว่ารสชาติครีมของเขาอะมันเป็นรสชาติเดิมนะที่มันเป็นเหมือนสีขาวอะแต่เขาเหมือนใส่สี
ใส่มิ้นท์เข้าไปนิดนึง
แล้วก็ใส่กลิ่นมิ้นท์แบบน้อยมาก อันนี้แทบไม่รู้รสเลยอะ อันนี้ไม่ค่อยชอบนะ ไปกินนี้ดีกว่า อีจิ้มตายแน่ใหญ่มาก เม็ดใหญ่มากคุณผู้ชม
ไม่ต้องใหญ่ขนาดนี้
อ่ะป่ะ
โว้ยแข็งไม่ลงแข็งมาก
เอาต่อยออก
ถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะ
ฉันว่าอันนี้อร่อยอ่ะ แต่อยากให้เม็ดเล็กกว่านี้นิดนึงอ่ะ มันเป็นเคลือบช็อกโกแลตข้างนอกอ่ะ แต่ว่ามิ้นท์มันอยู่ข้างนอกมันกรอบ
มันกรอบมันกรอบ
แล้วพอกัดไปปุ๊บอะถ้าเกิดอากาศไม่หนาวอ่ะ คือช็อกโกแลตข้างในมันก็นิ่ม อันนี้โอเคแล้วอันนี้ให้ผ่าน มึงตอนนี้คือกูหวานแสบคอมาก
ทำไมต้องซื้อเยอะขนาดนี้ถามหน่อยดิ
เพราะว่าอยากชิมทุกอันไงเพราะว่าเป็นคนชอบเลยจะได้รู้ว่าเราจะกินอันไหนอ่ะ
ฮะ หนึ่งสองสามแล้วเหลืออีก8 อันนะคะ
หาทำเพื่อชาวเน็ต ชาวเน็ตเขาอยากรู้ไงว่าเอ๊ะมาแบบซิดนีย์จะแบบโอ้หาขนมอะไรกินอะไรเงี้ยไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าที่ซิดนีย์จะช็อกมิ้นเยอะขนาดนี้นะกินนี่ดีกว่าดูเป็นคุกกี้
มิ้น patty
แพตตี้โอ
เนี่ยแล้วก็เป็นเหมือนเหนียวๆข้างในเนาะ
้ นึกว่าเป็นคุกกี้
กัดไปเลยค่ะ
ไม่ได้จะได้รู้ไงว่าเป็นยังไง
มันเหนียวแบบจะเป็นโมจิก็ไม่ใช่มันคืออะไรข้างในก็ไม่รู้ไม่มีกลิ่นมิ้นท์เลย
มึง หวานมากหวานแสบคอมากแล้วก็ไม่มีกลิ่นมิ้นท์
ไม่มีกลิ่นมิ้นท์เลยอันนี้ก็คืออย่าซื้อ
อันนี้ไม่ต้องซื้อนะ
ไม่
อ่ะมาคิดแคทบ้างนะคะอันนี้ฉันมั่นใจว่าน่าจะต้องอร่อยอุ้ย
อุ้ยดูสีดิ
น่ารักน่ารักมากสีตรงปกมากปกเขาก็มาเป็นแบบนี้อยู่แล้วปกเขาอะ
เชิญเลยค่ะ
อันนี้น่ากินฉันว่ามันต้องอร่อย ดมก็ได้กลิ่นมิ้นท์ละ
เป็นไงบ้าง มันเป็นความมิ้นท์นมนมอ่ะมันไม่ใช่มิ้นท์แบบ
มิ้นท์แบบจ๋าเตะขึ้นมาโฟมีความรู้สึกว่ากลิ่นมิ้นท์ไม่ค่อยมีน้อยถึงน้อยมากแล้วก็จะมีความเย็นเย็นไปปลายตอนรู้สึกว่าแบบตอนกำลังจะกลืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
มิ้นท์มิ้นท์เออโอเค อืม อันนี้ให้ผ่านเลยค่ะ
มันผ่านเลยคือผ่านไปเลยหรืออะไรเพราะว่าคนที่ชอบกินคิทแคทอะมันเป็นอร่อยรสชาติของเขาอยู่แล้วเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วถือว่าโอเคแต่ว่าสำหรับโฟอะชอบกินมิ้นท์อะเพราะว่ากลิ่นมิ้นท์มันน้อยไปหน่อยเอานี่ไหมอันนี้เป็น dark อันนี้น่าจะแบบขมๆนิดนึงนะเราจะได้ตัดความหวานจากแบบเมื่อกี้ไป
ไม่รู้สึกถึงมิ้นท์ใดๆเลย
ไม่มีเลยมีแต่ความเป็น dark choc นะมีแต่ความขม มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะเจ้าเนตจีจี้บอกว่ามึงจบตรงนี้เลยได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เลยแต่ว่าจี้บอกว่าอยากให้มีตัวแทนมาช่วยจี้
มีใครมาช่วยจี้ได้ไหมอ่ะจี้ไม่ชอบกินมิ้นท์เลยจริงๆ
ก่อนชอบกินไหม
ก็อะไรก็ได้หมดนะครับ
ขอเรียนเชิญน้องกรณ์หน่อยค่ะ
หล่อนมานี่เลยจ้าหล่อนมานี่เลยจ้า
ที่ไม่ไหวละ
มา
อ่ะอันนี้
โอเคผมจะลองกินดูนะ
ดมก็มีกลิ่นมิ้นนะดมก็มีกลิ่นมิ้นนะ แม่งแข็งแล้วก็เคี้ยวไม่
มันเป็นไส้มิ้นท์เหรอ
มันยัดเข้าไปทั้งลูกของมึง
อืม ตอนแรกนี้หอมมิ้นท์นะเย็นด้วย
มันเหมือนเป็นคาราเมลปะหรอ
มีกลิ่นมิ้นท์ไหมล่ะ
มี
น้อยมาก
สำหรับการก็ว่าได้นะ
ทำไมคนนี้ไม่มีคนนี้มีล่ะ
ก็ได้นะเย็นๆไม่ได้กลิ่นชัดขนาดนั้นแต่มันได้ความ
ได้ความเย็นแต่ไม่ได้กลิ่นมิ้นท์ ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบมันเป็นนมอะช็อกโกแลตนมก็จะมีความหวานหวานอะไรเงี้ยอันนี้เฉยๆนะสำหรับโฟนนะคะนะ
นม นี่เดี๋ยวให้ดู texture ด้านในกัน
ลายเอามา
อันนี้ลายของเขานะคะก็ตรงปกตามปกเลยเขาเป็นแบบนี้เก๋สวย
สวย ดมกัน
มิ้นท์กลิ่นมิ้นท์
วันนี้กลิ่นมิ้นท์แรงมาก
กลิ่นมิ้นท์เลย
อืม
ดีอ่ะ
คือไง ไม่ชอบเหรอ
<laughs> ก็ว่าตอนได้แต่ความ choco
รู้สึกถึงความมิ้นท์
อืม
มีมิ้น
รู้สึกแต่ dark choc เหรอ
ช็อกโกแลตเข้มข้นมากน่าจะเป็นเพราะ dark ด้วย
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอันนี้ที่เป็น dark choc เหมือนกันเอาเป็นว่าอันนี้มันเป็น dark choc mint เว้ย KitKat อร่อยมากอร่อยสุดสองอันนี้ตกรอบอันนี้ number one KitKat
number one
number one
เข้าหน่อยวะอร่อย
ถัดไปอ่ะเอาอันนี้นะ
เออนี่ดูกรอบอยู่นะ
ไม่มีกลิ่นมิ้นท์ว่ะ ที่ชิมนะเมื่อกี้ที่แตก
คุณอะไร
ธรรมดา
เหมือน
อ่ะ
ไม่มีความมิ้นท์เลย
เหมือนขนมช็อกโก้ทั่วไป
มึงมันไม่อร่อยเลยอะอะไรอะภาพรวมๆเลยนะเธอต้องขอโทษทางแบรนด์ด้วยนะเออเขาอาจจะฟังภาษาไทยไม่ออกหรอกแต่ว่ามึงมันไม่อร่อยเลยเว้ยเนี่ย
มีในไทยเหรอ
ตกรอบ
อ่ะต่อไปเหลืออีกสองอัน
อันเนี้ยดูน่ากลัวสุดเลยอะ
เออ
เพราะว่ามันเขียวมาเลย
เพราะว่ามันแบบมันดูน่ากลัวมากเลยอะ
อันนี้คิดว่ามินน่าจะเป็นไส้มินหนามากอันเนี้ย
โห ชเน็ต ความเขียวของมัน
เอามาลองดูนะ
กลิ่นมิ้นท์คือโอเคเลยอะ
อืมกลิ่นแรงมากพี่ไม่เอาเหรอโอเค
ไม่เอาพี่ไม่ชอบมัน
อืมเหมือนมันฝรั่งมิ้นท์เลยเนาะ
มันฝรั่ง
มันฝรั่งมิ้นท์เป็นยังไงวะ
หมากฝรั่ง
หมากฝรั่งไม่ใช่หมันฝรั่งมิ้น
แต่ก็ว่ามันไอ้
แล้วเป็นไงรสชาติล่ะรสชาติ
มันหวานไป
หวานไป
หวานไป
อืม มันหวานไปมันหวานจนแบบ
มันหวานมันแสบคอแต่ว่ามินชัดเจนมากๆนะแต่หวานแสบคอมากเลยอ่ะ
อืม แต่ก็ไม่ได้ความรู้สึกโอริโอเลยนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตลูก ไม่มีความรู้สึกถึงความ
ไม่มีความรู้สึกโอริโอไม่ได้กินโอริโอจะถามหาโอริโอทำไมโอริโออยู่ที่โอ้
หมากฝรั่ง
คิดว่าตัวเนี้ยกินตอนกลางคืนนะไม่น่าจะได้เพราะมันหวานเกินไป
เอาจริงปะตัวไหนก็แล้วแต่มึงไม่ควรกินกลางคืนเลยเออคือมึงควรจะนอนอ่ะสุดท้ายแล้วอันนี้อันสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆไม่มีกลิ่นนะ
ตรงปกไหม ปกคือแบบมันเป็นเม็ดมิ้นท์นี่อย่างนี้
ไม่แต่ว่ามันซ่อนด้านในนะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด
เขาเรียกว่า mint chip น่าจะกรอบๆไหนปะ
อืม อืมอืม
ได้ไหมกรอบๆข้างในใช่ไหม
อืมอันนี้มันไม่ค่อยมีรสมิ้นท์นะ
อันนี้
ไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่ค่อยมีเลยกลิ่นก็น้อยมากแต่ที่ชอบคือมันมีความกรึบกรับกรึบกรับเคี้ยวแล้วมันได้
ถูกมันอร่อยไหม
texture แบบหลายๆอันดีอะ
แต่ไม่หวานเท่าไอ้นี่คือถ้าอันนี้กินกินได้อยู่
เดี๋ยวเราจะให้คุณโฟจัดลำดับ
ขอแค่3อันดับเลยนะ1 2 3
อันที่หนึ่ง number one ในใจเลยค่ะ
อันนี้
KitKat Dark Chocolate เนอะ
ให้ที่1เลย
อันนี้เห็นด้วย
อันนี้2ให้อันนี้ อีนี้ยังไม่เคยกิน
ยังไม่กินลองกินดู
ลองเลย
อันนี้ให้อันที่2
มิ้นมากแข็งมากกรอบมาก
พวกเราที่ก็กินไม่ได้แกส่วนอันที่3อันที่3เรื่องไม่ถูกเลยอะ
ใส่หยก
อันที่สามน่าจะนี้หรือเปล่า
แต่ มันไม่มีมิ้นเว้ยมันไม่มีมิ้นเลยแต่แค่ชอบ
อ๋อเหรอ
อืม
texture มันเฉยๆ
คิดแค่เนี้ย
KitKat นั้นอร่อยแต่มันมีความเป็นนมไง
มิ้นน้อยมันจะนม
ก็เลยคิดว่า
อืม
นม
ถ้าเกิดให้จริงๆอะคิดว่าอาจจะให้โอริโอนะเพราะว่าจะบอกว่าเป็นคนชอบกินโอริโอมากแล้วความครีมมันอะเป็นรสชาติเดิมที่แต่งกลิ่นมิ้นท์เข้ามานิดนึงกับใส่สีเขียว
ใช่ตัวนี้ปะ ยังเป็นโอริโออยู่เนาะ
ยังเป็นโอริโออยู่ใช่เพราะเราชอบกินโอริโอก็เลยรู้สึกว่าให้
เออ
นี่
3ตัวนี้เป็นแบบว่า
เป็น top three ในดวงใจอะ
ใช่1 2 3 ชาวเน็ตคะก็จบการรีวิวมิ้นท์ช็อกสั้นๆเพียงเท่านี้เลยนะคะ เพราะว่าเราได้เวลาแปรงฟันแล้วไปนอนแล้วนะคะ โอเคหวังว่าจะถูกใจชาวเน็ตนะคะ เพราะว่าอันนี้เราไปตามหามาหลายซูเปอร์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละซูเปอร์มันมีไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่เนี่ยมีอะไรเกี่ยวกับมิ้นท์เยอะมากเลยเมนทอสรสมิ้นท์ที่แบบเป็นมิ้นท์จัดๆเลยก็มีนะ ไม่ได้เอามารีวิวให้เพราะว่าวันนี้ตั้งใจแค่แบบเป็นมิ้นท์ช็อกอย่างเดียวใช่อ่ะใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะคะ
ช็อก
ใครชอบกินช็อกมิ้นท์หรือเพื่อนชอบกินก็กดแชร์ไปให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe เลยนะคะ ที่มาช่องโฟก็ฝากกดด้วย
ฝากกดด้วยนะคะ
ใช่แล้วเพราะว่าพวกเราอ่ะเสี่ยงฟันผุเพื่อชาวเน็ตด้วยนะคะ หมอฟันเข้าได้นะคลินิกทำฟันเป็นสปอนเซอร์เข้าได้นะไม่ติดนะคะ ไปก่อนนะคะ good night ค่ะ บ๊ายบาย ชอบกินมิ้นท์ช็อกปะ
ผมกินได้หมดนะครับ
กินได้หมดเลยเหรอ
กินได้หมดเลยครับผม
มึงไม่เลือกกินเลยเหรอ
ไม่เลือกครับ
<laughs> โอ้ย
กินเน้นๆไป
กิน
เอามันใกล้ไป
ใช่แบบ
<laughs> หวานเจี๊ยบ
อืม
เสียงแหบแล้ว
มันหวานมาก ตอนเนี้ยกูจะเป็นเบาหวานแล้ว
มันเก่งไง
หวานครบ
<chuckles>